นี่คือบรรยากาศของนกที่บินกลับมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ทั้งหมดตอนนี้ก็สิบกว่าตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่คือเจ้าซ่าครับ เจ้าซ่าครับ เจ้าซ่าจานไข่ครับ ไอ้ซ่า ไอ้ซ่า บินมาจากร้อยเอ็ดครับ โอ้โห เป็นไงครับ ความซ่ายังเหลืออยู่เยอะครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับเนี่ย เอามา มา ไอ้ซ่าร้อยเอ็ดนะครับ นี่ไอ้ซ่าครับ มา นี่จานไข่เองอยู่นี่ จานไข่เองอยู่นี่ ซ่า นี่จานไข่เองอยู่นี่ โอ้โห เหมือนเดิมครับ ร้อยเอ็ดไม่ได้ทำอะไรมันได้เลยครับ ร้อยเอ็ดไม่มีปัญหาสำหรับมันครับ โอ้โห โอเคครับ โอเคครับ ยังซ่าเหมือนเดิมครับ ยังซ่าแต่อ่ะเมียมาช่วยครับ เมียมาช่วยครับ เมียนี่ก็ร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ ไปด้วยกันครับ